คุณลำดวนเป็น top fan นะคะ บอกว่าวันนี้มาทันด้วยในรอบปีดีใจจังเลย ไหนเรือน้ำค้าง น้ำค้างบอกอยากเห็นเรือ ไม่มีค่ะ แสดงว่าเพื่อนดิฉันว่างนะคะ เนี่ยวันหยุด พวกนางก็เลยสามารถเข้ามาดูไลฟ์เราได้ <laughs> อร่อยไหมคะ อร่อยดีนะคะ แต่ว่าจริงๆ มันก็แอบเย็นแล้วแหละ เพราะว่าเด็กกินช้าไง แม่แตนสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ลูกสาวคนสวยไม่ได้เจอกันเลย คิดถึงนะคะ คิดถึงเช่นกันนะคะ เดี๋ยวรอสถานการณ์ดีขึ้นไว้เจอกันนะคะ ช่วงนี้ก็ไม่มีอีเวนต์เลยนะคะ <laughs> ไปไหนไม่ได้เลยนอกจากถ่ายละครนะคะ นี่ก็ยังถ่ายละครอยู่เลยค่ะ ถ่ายจริงๆถ่ายวันพฤหัสถึงอาทิตย์เลย แต่ว่าวันนี้เขาไม่ได้ใช้เดีย ไม่มีเดียนะคะในฉาก เลยโชคดีเลยได้หยุด เดี๋ยววันนี้ว่าจะซักผ้าซะหน่อย เดี๋ยวจะไม่มีเวลาซักยาวเลย แล้วก็มาอัปเดตนะคะ เดียกำลังจะมีผลงาน MV นะคะ แต่ไม่บอกว่าเพลงอะไร รอติดตามกันนะคะ น่าจะไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะออกเมื่อไหร่ แต่ว่ายังไม่ถ่ายเลยค่ะ ถ่ายวีคหน้านะคะ แอบชื่นชอบน้องเดียมานานมากๆเลยค่ะ น่ารักจังพี่กิ๊กนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ นี่พอเราไลฟ์ปุ๊บเราก็จะแบบไม่ค่อยกล้ากินข้าวเกรงใจทุกคนนะคะ อันนี้เป็นเนื้อค่ะ เดียกินเนื้อด้วยนะคะ กินเผื่อหน่อยนะครับ ได้ค่ะ <laughs> ทำอะไรกันอยู่คะ แต่ว่าคงไม่ค่อยไปไหนกันหรอกเนาะ เพราะว่าไปไหนกันก็ไม่ได้ด้วย อยู่บ้าน เบื่อไหมคะเนี่ย นั่งดูเด็กกิน <laughs> รอชม MV นะ โอเคค่ะ <laughs> คุณกิตติศักดิ์ สวยสดใสเป็นกำลังใจให้ครับ ขอบคุณค่ะ เผ็ดอ่ะ แอบเผ็ดนิดนึง สวัสดีค่ะ คุณเดียอยู่กทมหรือว่าอุดรคะ อยู่กรุงเทพนะคะ ตอนนี้ก็กลับมาทำงานแล้วค่ะ ยังไงก็ดูแลสุขภาพกันนะคะทุกคน เราก็ยังถือว่าต้องห้ามการ์ดตกกันนะคะ ก็ยังไม่ได้อยู่ในความปลอดภัยขนาดนั้นเนาะ ดูแลตัวเองใส่แมส ออกไปไหนก็ใส่แมสด้วยนะคะ เดียก็จะพยายามดูแลตัวเองเหมือนกันนะคะ รู้มาว่า พี่บอยปกรณ์แอบปลื้มน้องเดียด้วยนะ ค่ะขอบคุณครับ คุณชุติมานะคะ <coughs> สวัสดีน้องก้อย สวัสดีค่ะมาแล้วนึกว่าจะไม่ทัน กัลยา โอ้วันนี้ดูกันเยอะเลยนะคะเพราะว่าทุกคนอยู่บ้านใช่ไหม ทุกคนไปไหนไม่ได้ด้วยนะคะ <laughs> วันนี้ ตู้เย็นเสียทุกคน ทำให้ของในตู้เย็นมันไม่เย็นแล้วนะคะตอนนี้เสียมาวันหนึ่งแล้วอะ แล้วก็ยังไม่ได้แช่ผลไม้เลยได้มาเมื่อคืนนี่ได้นี่มาค่ะ ต้องอวดหน่อยเพราะว่ามันดูแบบ น่ากินมากนะคะ เอ๊ะแป๊บหนึ่งนะมันติดเอ้ย นี่มายงชิดนี่น่ากินไหมคะ <laughs> แต่ว่าไม่มีตู้เย็นให้แช่ไง นี่มันอยู่ เมื่อคืนมันก็อยู่ข้างนอกแต่ยังไม่เสียนะได้อยู่ยังได้อยู่ ยังได้อยู่แต่ว่าวันนี้เดี๋ยวช่างจะมาซ่อมตู้เย็นนะคะ ไลฟ์ตอนทำขนมบ้างนะคะน้องเดียอ๋อยังทำขนมอีกบ้านนึงอะค่ะเป็นบ้านพี่แซนนะคะที่ทำด้วยกัน เดี๋ยวบ้านเดียจะต่อเติมหลังบ้านนะคะให้มีครัวที่ใหญ่ขึ้น ถ้าเกิดว่าทำเสร็จเนี่ยเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูเนาะแล้วก็อาจจะทำขนมให้ดูนะคะแต่ก็กลัวคนจะเบื่อดิทำขนมมันนานเหมือนกันนะคะมันเป็นชั่วโมงเลยนะ ถ้าต้องมานั่งดูเดียไลฟ์1 ชั่วโมงนี้ก็คือแบบ น่าจะเบื่อกันอยู่นะ <laughs> คุณป่าน จิตติมา กินข้าวจะหมดตอนไหนคะอันนี้เพื่อนเดียเองนะคะต้องอย่าไปถือสาเขาค่ะเขาอาจจะแบบพิมพ์อะไรมากวนๆนะคะ เพื่อนสนิทเองค่ะ ก็มันจะไม่หมดง่ายๆค่ะกิน3 ชั่วโมงเลยนะคะวันนี้ <laughs> งั้นต้องรีบกินให้หมดค่ะ เห็นแล้วหิวตามเลยค่ะ <laughs> มีคนบอกว่าโสดนะครับนะคะพี่เบบี้ โสดนะครับ นั่นแหละค่ะก็ไม่มีอะไรมากนะคะวันนี้ก็ เดียก็ว่างๆก็กินข้าวเวลากินข้าวชอบนึกถึงการไลฟ์อะมันบอกไม่ถูกเหมือนกันมันเป็นช่วงเวลาที่ ก็ไลฟ์ก็ดีเหมือนมีเพื่อนกินข้าวด้วยกันนะคะ แต่ไม่รู้ทุกคนดูนี่เบื่อไหมนะ อยู่บ้านกันกี่คนคะน้องเดียคุณสมปองนะคะอุ้ยจริงๆเดียสังเกตคือมีคนเยอะมากที่ได้ top fan นะคะขอบคุณมากๆแปลว่าคุณเข้ามาดูเดียบ่อยมากนะคะ เดียอยู่บ้านกับน้องชายนะคะน้องอยู่ข้างบนค่ะ นี่ซื้อก๋วยเตี๋ยวมาฝากนางด้วยแต่ว่านางยังไม่ลงมากินเลย คุณน้ำเท้าทรายมาแล้วนะคะไม่ค่อยเห็นคุณน้ำเท้าทรายจะเม้นเท่าไหร่นะคะเขาบอกว่าไม่เบื่อหรอกแค่เห็นหน้าก็ชื่นใจแล้วโอ้โหปากหวานมากเลยนะคะ นี่คุณแม่ส่งผ้าถุงมาให้ด้วยนะคะของเพิ่งมาถึงเลยเดี๋ยวจะต้องใส่ถ่ายให้เขาหน่อย ใครที่ อยากได้ผ้าถุงก็ไปจัดกันนะคะร้านชานเรือนนาคาค่ะอยู่อุดรนะคะไม่อยู่กรุงเทพ หนูดี หนูดีนี่คือ บทของเดียนในรับลวงใจนะคะ ไม่เบื่อง่ายน่ารักขนาดนี้ขอบคุณค่ะพี่ปุ๊กสวัสดีค่ะเห็นแล้วอยากกินตามเลย หนูอยากกินซุปฟักทองของพี่ปุ๊กมากกว่าแต่ว่าช่วงนี้ไม่ค่อยจะได้อยู่บ้านเลยนะคะถ่ายละครตลอด พี่ปุ๊กเป็นเพื่อนพี่นิดนะคะ ได้ top fan จนเขาสลับไปให้คนอื่นแล้วค่ะแง่คุณอาทิตยาไม่เป็นไรนะคะเดี๋ยวเราก็เข้ามาดูบ่อยๆแล้วเดี๋ยวได้กลับคืนมานะคะ top fan ไม่เป็นไรเดี๋ยวจำชื่อได้คนที่เม้นบ่อยๆเดี๋ยวก็จำชื่อได้นะคะ พี่ฝ้ายนะคะ นี่เดียก็ถือว่าหน้าสดมากจริงๆช่วงนี้นะคะตกกะมันเริ่มเยอะขึ้นนะ เพราะว่าโดนแดดเยอะนะคะ จริงๆก็ กำลังรักษาไม่ใช่รักษาหรอกเขาเรียกว่าอะไรอะบำรุงไม่ให้มันชัดขึ้นเนาะเป็นฝรั่งด้วยไงมันก็จะแบบตกกะนิดนึงฮอร์โมนไม่ใช่ฮอร์โมนเขาเรียกว่าอะไร พันธุกรรมใช่ คุณป่านอยากกินบราวนี่นะคะ บราวนี่นี่มันหมดแล้วนะคะเพราะว่าน้องชายกินไปค่ะบราวนี่ของเดียเองนะคะ Delicious ก็คือเดียชอบทำขนม ในร้านเนี่ยก็จะมีบราวนี่เค้กกล้วยหอม มีเยอะอะ snowball คุกกี้แมคคาเดเมียอะไรอย่างนี้นะคะ ใครที่เป็นสายขนมเนี่ยก็เข้าไปชิมไปสั่งกันได้นะคะใน IG เดียค่ะเอ้ยไม่ใช่ IG เดีย IG ร้านนะคะชื่อ Delicious ใน IG เดียก็จะมีแท็กไปบ้างนะคะแต่ว่าวาเลนไทน์นี้นะจ๊ะ วาเลนไทน์นี้เราจะมีขนมใหม่นะคะ เป็นอะไรเอ่ยแป๊บหนึ่งเดี๋ยวจะเปิดเผยที่นี่เป็นที่แรกแป๊บนะจ๊ะ นี่มัน คือสิ่งนี้นะคะทุกคนไม่คุกกี้คอนเฟลกนะคะ อยู่ดีก็มาเข้าเรื่องขนมนะคะมีคนถามพอดี คุกกี้คอนเฟลกใช้เนยดีมากนะคะแบบพรีเมียมเลยกินแล้วก็คือต้องหอมเนยแล้วก็คอนเฟลกนี่คือแบบเต็มเต็มคำเลยคือจริงๆชอบเองส่วนตัวก็เลยแบบเอ้ยไปหาสูตรกันดีกว่ากับพี่แซนนะคะจนได้ออกมาเป็นอันนี้แล้วก็รู้สึกว่าทำขายช่วงวาเลนไทน์ดีกว่ามันดูแบบว่าน่ารัก cute ๆดีเผื่อว่าจะซื้อไปให้คนพิเศษกันนะคะ แต่ว่ายังไม่ขายตอนนี้นะคะ รอสติกเกอร์ก่อนสั่งทำป้ายคอนเฟลกอยู่นะคะ นี่ก็เป็นงานอดิเรกของเรานะคะ คุณนิยาดาบอกว่าว่าวอีสานให้ฟังหน่อยจ้า เริ่มจังไดดีนอ <laughs> ก็พูดได้ค่ะ ว่าวได้ นิดนิดนึงนิดว่าวได้บ้างว่าวได้อยู่แต่ว่าอาจจะไม่ถูกสำเนียงนะคะ ระวังด้วยนะคะเวลาช่างมาซ่อมตู้เย็นมีเคสที่ช่างมาซ่อมแล้วติดเชื้อโควิดนะคะ <gasps> โอเคค่ะ แต่ว่าอันนี้เป็นแบบเป็นช่างที่รู้จักกันนะคะ ก็ เราก็หวังว่าเราจะปลอดภัยนะคะ <laughs> ขอบคุณมากๆค่ะ หน้าหวานมากยิ้มสวยมากค่ะ มีขี้ฟันไหมเนี่ยไม่มี โอเค <laughs> เห็นแล้วหิว นี่ มีละครอีกกี่เรื่องคะ ตอนนี้กำลังถ่าย Help Me คุณผีช่วยด้วยอยู่นะคะ เรื่องนี้น่าจะออนภายในปีนี้ค่ะ กลางๆปีนะคะ ฝากติดตามด้วยนะ เป็นละครแบบ comedy ดราม่า ดราม่าเลยแหละค่ะ งงมาก อยู่ดีก็ได้ร้องไห้เยอะเลยค่ะ ร้องไห้แบบหนัก หน้าสดสวยมากขอบคุณค่ะเฮ้ยวันนี้ก็ไม่ได้แต่งหน้าเลย ใต้ตาอาจจะแบบ คล้ำหน่อยนะคะ น้องชายกำลังลงมาแล้วนะคะ น้องชายเดียกำลังลงมาแล้วค่ะ นางจะลงมากินก๋วยเตี๋ยวค่ะ ได้ยินเสียงเปิดประตูแกรกข้างบน ฝ้ายสวัสดีค่ะ ดูครั้งแรกดีใจดูทัน ขอบคุณค่ะ เดี๋ยว อุ๊ย เลขสวยเมื่อกี้999ลดลงเรื่อยๆแล้วนะ คนเริ่มออกไปแล้วนะ อ๋อ คนนี้น่ารักมากอ่ะปักพินให้หน่อย น้องลงมา มีคนลงมาแล้ว ซักผ้าเหรอ
อืม
มีคนแย่งซักผ้าแล้ว อ่ะปักพินให้ป่านหน่อยสิ เพราะว่านางปักชื่อร้านนะคะ IG Delicious ร้านขนม กินแล้วเจอหน้าพี่เดีย มาทันไลฟ์ โอเค
แม่ก๋วยเตี๋ยวเนี่ย
เก่งมาก อ่ะก๋วยเตี๋ยวอยู่นี่
อืม
เกิดมาเป็นน้องเดียนี่สบายนะคะ กินข้าวก็กินฟรี อะไรนะ
มันยังร้อนอยู่ไหมก๋วยเตี๋ยวอ่ะ
ก็ ไม่ได้ร้อนแล้วอ่ะ อุ่นๆ ก็ต้องไปเวฟอยู่ ถ้าอยากกินร้อนๆ พี่เดียค่ะ ตามคนสวยมาจากทวิตนะครับคุณค่ะ ชอบคิ้ว โอ้ คิ้วเดียจริงๆมันแอบเยอะไปนิดนึงนะคะ มันแอบหนาไปด้วยนะ เหมือนผู้ชายอ่ะ อยู่เยอรมันไม่มีโอกาสได้เจอเลย ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวรอ หลังจากถ้าโควิดหายเดี๋ยวก็ มาไทยบ้างนะคะ แบบมาหากันบ้าง <laughs> โอเค เล่นกับใครค่ะ คุณชุติมาถามว่าเล่นกับใครนะคะ Help me คุณผีช่วยด้วยนี่คือเล่นกับพี่เต๋อฉันทวิทย์แล้วก็น้องปาริสนะคะ เป็นพระเอกใหม่ พี่เต๋อจะเล่นเป็นตัวละครหลักของเรื่องนะคะ เขาจะเป็นผี ที่แบบไม่ได้น่ากลัวนะ เป็นผีแบบว่าก่อกวนสร้างความวุ่นวายให้กับตัวเรานะคะ ก็สนุกดีค่ะ เล่นกับพี่เต๋อก็เฮฮามาก น้องแม็กป่านพิมพ์มา จริงๆจะซักผ้านี่คือต้องรอรอบถัดไป ฮิฮิโอเคค่ะทุกคนวันนี้ก็ถือว่าเราก็ไลฟ์กันพอสมควรแล้วเนาะ อยากเห็นหน้าน้องชาย เขาน่าจะไม่ยอมให้เห็นนะคะ โอเคค่ะทุกคนยังไงก็วันนี้ก็ถือว่ามาคุยกันเนาะ นิดหน่อยก็ยังดีนะคะ ก็จะพยายาม ช่วงว่างน่ะจะพยายามจะไลฟ์นะคะ นี่ก๋วยเตี๋ยว อยากเห็นหน้าน้อง โอเคค่ะทุกคน ยังไงก็ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ช่วงนี้ใส่แมสด้วยนะ แล้วก็ เจอกันใน Facebook นะคะ ก็จะพยายามอัพรูปอัปเดต เรื่อยๆว่าทำอะไรบ้าง ก็ขอบคุณมากๆที่ support แล้วกดไลค์นะคะ ตอนนี้ก็ follower 500,000 แล้วดีใจมากขึ้นไวมากๆเลยนะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆที่ support นะคะ โอเคค่ะ ไว้เจอกันใหม่นะคะทุกคน บ๊ายบาย